สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้วันพุธที่ 10 กันยา 68 ค่ะ Good morning everybody. That is morning walk with dogs. ตอนเช้าค่ะ 6:30ค่ะ สุภลักษณ์ก็จะพาน้องแชมเปี้ยนและ33เดินออกกำลังกายรอบหมู่บ้านค่ะ เป็นระยะทาง 2.4 กิโลเมตรค่ะ ใช้เวลา 30 นาทีค่ะ ทุกๆวันค่ะ นี่เดินรอบมาจนถึงหน้าบ้านแล้วค่ะ นี่ก็พอดีรถส่งนมค่ะ นะคะ เรากำลังจะเปิดประตูรั้วเข้าบ้าน นี่เข้ามาแล้วค่ะ ก็มีลอรี่มีอาหารเป็นกำลังใจให้กับน้องแชมเปี้ยนและ33ค่ะ นี่ค่ะสุภลักษณ์กำลังจะพาไปทำข้าวโพดทรงเครื่องค่ะข้าวโพด มีพริก มีใบมะกรูด มีซอสนี่ค่ะเราก็จะเอาผสมกันค่ะ แล้วก็มีแป้งค่ะ เหมือนข้าวโพดชุบแป้งทอดนะคะทุกท่าน แต่เรามีเครื่องค่ะ มีน้ำพริกพริกแกง แล้วก็มีใบมะกรูดหั่นฝอย ข้าวโพดก็ใช้อยู่2ฝักค่ะ แล้วก็อันนั้นคือซอสเห็ดนางรม แล้วก็เติมน้ำปลานิดหน่อยนะคะ ถ้าทุกคนชอบเค็มค่ะ แล้วก็มีพริกไทยเหยาะอีกนิดนึงค่ะ นั่นค่ะ แป้งค่ะ แป้งเราอาจจะใช้แป้งที่สำเร็จรูปเลยก็ได้ค่ะ แต่สุภลักษณ์ทำเองค่ะ นั่นคือรายละเอียดของส่วนผสม ที่สำคัญคือเราจะใช้น้ำเย็นนะคะทุกท่าน แต่สุภลักษณ์กำลังใช้น้ำแข็งก้อนค่ะ เพื่อให้มันละลายค่ะ ในระหว่างที่ทำอย่างอื่นน้ำแข็งมันก็จะละลายกับแป้งค่ะ แล้วเราก็มาบดกวนกวนกวนค่ะ วันนี้สุภลักษณ์ทำ2อย่างค่ะทำมันฝรั่งชุบแป้งทอดให้ลุงจรด้วยค่ะ ลุงจรชอบมากค่ะ มันฝรั่งชุบแป้งทอด แล้วก็เลยทำข้าวโพดทรงเครื่องให้แกได้ชิม แกก็ติดใจค่ะทุกท่าน นั่นเป็นอาหารที่เราดัดแปลงตอนที่เราเป็นเด็กหรือเราเคยเห็น คุณแม่ทำให้ทานตอนเป็นเด็กบางทีเขาก็ใช้หัวปลีนะคะทุกท่าน มีหัวปลีแล้วก็อันนี้สุภลักษณ์ใช้ข้าวโพดแค่2ฝักเท่านั้นเองค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนไฟกลางค่ะ มันจะได้ไม่ไหม้ค่ะ ใช้ไฟกลางค่ะ นั่นก็คือใช้ มันฝรั่งเราต้มให้ประมาณสัก5นาที10นาทีให้มันอ่อนนะคะ มันจะได้ไม่แข็งค่ะ พอเวลามาชุบแป้งทอดอีกทีนึงเราก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ สุภลักษณ์ขอฝากคลิปวิดีโอมาให้ชมนะคะ เพื่อความเพลิดเพลินและก็เป็นความรู้ด้วยค่ะ สามารถทำกินเองได้ที่บ้านนะคะ ทุกท่าน นั่นค่ะ ออกมาสวยมากค่ะ นั่นค่ะ มันฝรั่งชุบแป้งทอดค่ะ นั่นค่ะลุงจรชอบเป็นที่หนึ่งเลยค่ะ แกจะกินกับน้ำ วานิก้านะคะ ของแกนะคะ ก็คือน้ำส้ม สายชูนั่นเองค่ะ นั่นก็คือเราก็เอาแป้งใส่ลงไปในนั้นเลยค่ะ แล้วเราก็กวนกวนกวนให้ได้ที่ แล้วเราก็ตั ทีละช้อนใส่ลงไปในน้ำมันค่ะ น้ำมันก็น้ำมันแบบไฟกลางนะคะทุกท่านนะคะ แสดงให้ชมนะคะ เราเรียกว่า Deep fried corn cake ถ้าเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาบ้านเราก็คือข้าวโพดทรงเครื่องชุบแป้งทอด ฝากคลิปมาให้ชมนะคะ If you like, please subscribe to the channel. Really appreciate. See you again. Delicious.